สวัสดีครับ สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับนะ วันนี้ผมมีกระบะรถสีใหม่ๆเข้ามาใหม่นะ นี่ วันนี้อัปเดตเปลี่ยนบรรยากาศนะ หลังจากเรารีวิวรถเก่ามาเนิ่นนานหลายคลิปแล้วนะ รอบนี้จัดมาใหม่ครับผมนะ เป็น Toyota Hilux Vigo เป็นปี 2008 เครื่องยนต์ 2.5 4 Wheel นะขับเคลื่อน 4 ล้อนะคันนี้ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับคันนี้ย้ำเลยขับเคลื่อน 4 ล้อ ใครตามหากระบะ 4 ประตู ครอบครัวไว้ ไปเดินทางไกลๆ แบบขึ้นภูขึ้นดอยอะไรพวกนี้ ต้องจัดเลยคันนี้นะ ผมบอกเลย รถพร้อมใช้งานมากนะ รถทรงสวยทรงดีนะครับนะ คันนี้ผมบริการขัดสีให้ใหม่ผมต้องคันหมดเลยนะ สีสวยเงาวิบวับนะซื้อไปก็พร้อมใช้งานนะคันนี้เป็นวีโก้รุ่น smart เขาเรียกหน้า smart นะตัวนี้จะเป็นรุ่นยกสูง Prerunner นะครับผมนะนี่เห็นไหม เนี่ยก็จะหน้ารุ่น smart นะครับผมนะนี่ โอเคนะนี่ โอเคก็รู้ว่าสภาพเดิมนะนี่ เดี๋ยวป้ายทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากป้ายขอนแก่นเป็นนครพนมให้ใหม่นะเดี๋ยวกำลังโอนเข้ามาที่นครพนมใจเย็นนะแต่เจ้าของรถเขาเป็นคนแถวจังหวัดใกล้เคียงกันนี่แหละนะครับนะเป็นคนรู้จักกันนะขอไม่พูดรายการอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของลูกค้านะเราขอไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับผมนะนี่ แต่ว่ารถผมบอกแล้วว่ารถพร้อมใช้งานมาก 4 wheel ใช้งานได้ปกติด้วยนะครับผมนะนี่ แต่ว่าดูสีสวยนะ สีสวยนะคันนี้สีสวยสีเดิมด้วยนะครับแม็กนี่อย่างเท่เลยแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะให้ดูดิ ช่วงล่างคันซีสวยนะนี่ ช่วงล่างคันซี body คันนี้สวยนะนี่ เห็นไหมเป็นเครื่องยนต์ 2.5 D4D เป็นเครื่องยนต์ 2005 นะคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะนี่ เดี๋ยวพาดูภายในกันบ้างครับผมนี่ ภายในคือยังแจ่มอ่ะโอ้โหเบาะ หุ้มหนังสีเบจนะรูหรามาเห่านะนี่ ประตูก็ยังสภาพดูดีนะอาจจะมีรอยคราบเปื้อนตรงนี้นิดนึงนะครับนะเดี๋ยวเขาสะอาดใหม่อีกรอบหนึ่งให้นะครับนะนี่ ให้ดูภายในนี่ ภายในอย่างแจ่มแล้วนะท่านไหนเชื่อไม่เชื่อว่าเป็น 4 wheel นี่ครับ 4 wheel แท้เลยครับเด้อผมว่าพี่น้องนี่เป็น 4 wheel ปลอมเลย4 wheel ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมพาทดสอบขับนะแต่ว่าอาจจะไม่ลุยนะคลิปนี้บอกไปก่อนนะ แต่ว่าให้ดูภายในโอ้ยผมละสีออนภายในคันนี้งามๆครับผมพี่น้องวีโก้นะครับนะ โอ้ผมคือบริรีวิวรถไม่ถึงนะครับผมก็ได้ อ้าวเดี๋ยวไปดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับนะ เก่าจะเก่าจะเก่าจะใหม่เราต้องแกะให้ดูนะนี่ ให้ดูนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะรถไม่เคยมีการพลิกคว่ำจมน้ำจัดต่อหรือว่าเจแตกนะนี่ สีดำมันอาจสีงองแงงตาจะน้อยนะครับเด้อนี่ เห็นไหมครับนี่แต่เข็มเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ รถโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับนะผมบอกไว้ก่อนเลยอาจจะมีการเก็บสีบ้างบางจุดแต่ว่ารถโครงสร้างตัวถังยังเดิมนะครับ น็อตแก้มฝั่งนี้ไม่มีการขยับนะน็อตเดิมนะครับผมนะบอกไปก่อนเลยคันนี้ผมไปซื้อกับเจ้าของเขาคาบ้านเลยนะแต่ขอไม่ระบุจังหวัดใกล้เคียงกันนี่แหละครับนะเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนแป๊บนึงพาไปดูภายในกันล่างครับผมโอ้ยบริรีวิวซี่ประตูถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผมก็ตื่นเต้นกันนะครับนะครับเนาะมาดูภายในกันบ้างนะครับผมนะ ภายในนี่ดับเบิลหลังนี่ก็เท่ๆนะคือเจ้าของเก่าเขาอ่ะดูแลรักษารถดีมากนะผมบอกไปก่อนเลยชมเชยแล้วว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีมาก นะให้ดู ภายในยังแจ่มบุ๊อ่ะนะครับผมนะเดี๋ยวพาดูเม็ดอาร์กันบ้างนะครับผมโอ้โห เก็บมานะครับพี่เฮ้ยเบิ้งแต่พี่ครับพ่อแม่พี่น้องผมมา นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะไล่มาเลยครับ นี่ไล่มาเลยนะครับผมนะ นี่ ไล่มาเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะรถไม่เคยมีการชนหนักชนเบาพลิกคว่ำนะครับนะรับประกันได้เลยนะครับนี่เห็นไหม คือเดิมนะสภาพนี้นะผมว่าหายากนะรถโฟร์วิวที่แบบ ได้4ประตูแล้วได้สภาพนี้นะก็หายากอยู่เหมือนกันนะครับเอาเดี๋ยวดูส่วนหลังกันบ้างครับผมนะ ด้านหลังทรงสวยนะครับนะเนี่ยสติ๊กเกอร์โฟร์วิวติดให้ใหม่ เท่ๆคูลๆนะเดี๋ยวพาดูแชสซีหน่อย นี่ คันซี body สวยนะนี่ คันซี body สวยไม่มีผุไม่มีพังไม่มีก่อนนะ อาจจะมีดินแดนเด้อจะน้อยนะครับเด้อผมไม่น้องเด้อ นี่ให้ดู โอ้โหคันซีนี่คืออย่างแจ่มมาแจ่มโบ๊ะเลยคันนี้ผมบอกเลย นี่ให้ดูกันบ้างครับผมนี่ ทรงสวยนะครับทรงดีคือทรงเดิมนะคันนี้นะบอกเลย อ่ะเดี๋ยวพาดูส่วนประกอบของกระบะกัน ส่วนมากรถกระบะ4ประตูเขาไม่ค่อยใช้งานหนักครับพ่อแม่พี่น้อง นะนี่ ให้ดูเลย เนี่ยกระบะแต่ว่ากระบะเดิมนะตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่ แล้วก็ดูพื้นกระบะครับผมนี่ พื้นกระบะไม่มีผุไม่มีพังไม่มีก่อนนะพื้นกระบะไม่เคยมีการบรรทุกหนักรับประกันเลยนะหมดนะนี่ โอเคนะโลโก้ RL อยู่ครบแต่ผมถ่ายลืมหาฝั่งนั้นเดิมนะครับนะ รถยังคงสร้างตัวถังเดิมนะครับผมนะ โอเคนะเม็ดอาร์คอยู่ครบเนี่ยก็จะเห็นนะนี่ ตรงนี้เม็ดอาร์คนะนี่พอดีผมเอาไปเก็บสีไงนะ แต่ว่ารถแต่เดิมบอกเลย เดี๋ยวพาดูโซ่ล่างแชสซีพื้นกระบะกันบ้างนะครับผมนะ พื้นกระบะด้านล่าง ยางอะไรแม่งยังไม่ลงพื้นจากโรงงานเลยครับพ่อแม่พี่น้องเดิมเดิมครับผมนะยางอะไรเดิมแท้จากโรงงานนะ แล้วก็ไปดูพื้นกระบะครับผมโอ้โห พื้นกระบะไม่มีผุไม่มีพังไม่มีก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องให้ดูสิครับ เดิมๆนะให้ดู พื้นกระบะไม่มีผุไม่มีพังไม่มีก่อนนะครับซื้อรถกระทางผมนี่ รถกระบะไม่มีผุแน่นอนนะพูดตรงๆเลย นี่ทรงสวยทรงดีมีเสน่ห์นะครับนะ เนี่ย พาดูแชสซีหน่อยนี่ แชสซีสวยนี่คือหมายเลขคันซีนะถ้าวีโก้รุ่นสมาร์ทขึ้นไปจนถึงรีโวปัจจุบันเนี่ยหมายเลขคันซีเขาอยู่แบบนี้ทุกรุ่นนะ แต่ถ้าเป็นวีโก้รุ่นแรกหมายเลขคันซีเขาจะอยู่ ล้อหน้านะล้อหน้าฝั่งคนขับนะหมายเลขคันซีเขาอยู่แบบนี้วิธีดูรถ วีโก้นะ นี่ เดี๋ยวดูภายในแจ่มนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับผมนะ นี่ นี่นะครับโครงสร้างตัวรถยังเดิมนะ เนี่ยรอยเดิมนะไม่ใช่รอยปั๊มใหม่นะ รอยรับประกันแล้วว่ารอยเดิมแท้จากโรงงานนะครับนะนี่ ให้ดูสิครับนี่ สภาพเดิมๆนะผมบอกเลยนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับนะ โอเคพาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างนะครับเด้อ ภายในฝั่งคนขับนะแผงประตูสวยงามนะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทุกบานใช้งานได้ปกตินะครับนะล็อกลึกใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับนะไม่มีอะไรเสียนะ แล้วก็กระจกปรับซ้ายขวาแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับให้ดูเบาะสภาพเดิมนะสภาพแจ่มนะ สติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานนะเนี่ยมาตรฐานการโรงงานเกี่ยวกับคำเตือนต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับการใช้ลมยางมีมาให้นะครับนะน็อตฝาประตูเดิมนะ น็อตฝาประตูเดิมๆเลยข้างนี้นะเดิมทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวพาเม็ดแกะเม็ดอาร์คดูนะครับ เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมไล่ดูเลย นี่ แกะมานี้แล้วกันนะครับนี่ เดิมๆนะ เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมนะรับประกันได้เลย นะครับนี่ โอเคนะ นี่ดู นี่ให้ดูนะครับ เนี่ยอาจจะเห็นหน่อย อาจจะเป็นมืดนะครับนะตัวนี้แต่ว่ามีหมุนเม็ดอาร์คเลยนะครับนะรับประกันนะเลยแต่ว่า น็อตแก้มฝั่งนี้มีการขยับทำสีมาบ้างตามกาลเวลานะครับตามสภาพนะครับผู้พาสตาร์เครื่องยนต์นะครับว่ารถเป็นยังไง ไม่ 150,000นะครับนะไม่เพียง 150,000เอง นะครับ โอเคนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ โอ้โหโคตรสูงไงตอนนี้เหยียบขึ้นเลย <laughs> นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ไฟสีเขียวติด 4 wheel นะครับเด้อ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับนะนี่ให้ดูการเข้าเกียร์ ฐานเกียร์ดีนะคันนี้ ฐานเกียร์ดี 4 wheel ตอนนี้ผมเข้าไปที่ 4 high นะ 4 wheel ธรรมดา แล้วก็เป็น4 low นะ 4 low นะ 4 low นี่เอาไปเข้าตอนลุยหนักๆนะแต่ผมเข้า 4 high 4 high นี่คือจากการขับเคลื่อนล้อหลังไปสู่ล้อหน้านะเพื่อมีกำลังส่งนะตัวนี้ 4 wheel ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะ กดบวกหนึ่งมาเยอะๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปลุยนะถ้ากดบวกหนึ่งเยอะถูกใจผมนะเดี๋ยวผมพาไปลุยแน่นอนนะคันนี้นะครับนะคันนี้แอร์เย็นเพียงเพราะนะครับนะรับประกันได้เลยภายในคอนโซลสวยนะครับเครื่องเสียงมีฟังครบ โอ้เครื่องเสียงสุดเครื่องเสียงเพราะนะแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้บอกเลย เดี๋ยวพาดูภายในกันบ้างครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผมครับแล้วก็มาอยู่ที่หน้าห้องเครื่องของเขากันบ้างนะขนาดเครื่องยนต์ประกาศเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะเป็นแบบเทอร์โบธรรมดานะตัวนี้จะเป็นแรงม้าอยู่ที่110แรงม้านะไม่110แรงม้าก็120แรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าในรู้ช่วยบอกคอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช่เครื่องยนต์ 3,000 นะแต่ว่าถ้าเครื่องยนต์ 2,500 คือมันได้ความประหยัดน้ำมันนะที่ เครื่องยนต์ 3,000 ให้ไม่ได้นะนี่แหละความแตกต่างนะเนี่ย แอร์เย็นนะครับนะวิธีเช็คแอร์เบื้องต้นจับของแอร์ดูเลยเห็นไหม เนี่ยมีไอไปนี้แสดงว่าน้ำยาแอร์อยู่ครบนะให้ดูระบบการทำงานครับผม นะสภาพดีนะคันนี้บอกไว้ก่อนเลย รถยนต์สภาพดีนะครับผมนะ นี่โอเคนะครับเกจวัดน้ำมันเครื่องไม่มีควันมีไอพ่นออกมานะครับ นะ แต่ว่าน็อตแก้มข้างไอ้น็อตฝากระโปรง อาจจะเคยมีการขยับไปเก็บสีบ้างตามกาลเวลานะครับผมนะ แต่ว่าให้ดูคานครับผมนะ น็อตแก้มข้างฝั่งนี้ไม่มีการขยับเลยเดิม เดิมแท้จากโรงงานนะครับผมนะ แผ่นเพจปีผลิตปี08นะครับผมนะเนี่ยแผ่นเพจเดิมแท้จากโรงงานนะครับน็อตเดิม ให้ดูเลยน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เนี่ยน็อตเดิมแท้คานหน้าเดิมๆนะรับประกันแล้วว่าคานหน้าเดิม นะครับนะหมุนเบสอาร์คอยู่ครบนะ นี่ให้ดูเลยนะครับหมายเลขหน้าคานหน้าเครื่องอยู่ครบนะครับนี่ให้ดูเลย เนี่ยโลโก้ R L R อยู่ครบ L เดี๋ยวไปดูกัน L อยู่ครบไหม R อยู่ครบนะครับ L R อยู่ครบนะครับนะผมลืมถ่ายนะครับนะ แต่ว่าน็อตข้างนี้อาจจะมีการขยับไปเก็บสีบ้างตามสภาพหนักการเวลานะแต่ว่า โครงสร้างด้านในยังเดิมนะครับนะไม่รับประกันแล้วว่าไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าชนเบาใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเดิมๆนะคานนี้นะผมบอกเลย เดิมๆนะครับ ให้ดูนี่นะครับ เนี่ยโอเคนะแต่ว่าฝากระโปรงยังได้ฝากระโปรงเดิมแท้จาก โตโยต้านะต้องมีโลโก้จากโตโยต้านะเนี่ย โอเคนะครับ แบบเสียงเครื่องมันไพเราะนะคันนี้นะ ให้ดูนะครับอ่ะ เรามาสรุปกันหน่อยนะครับนะมันจะค่ำแล้วผมเผาเมืองเฮือนนะผมมีเวียกมีงานเทศอยู่นะผมขอเปิดราคาเลยนะผมขายราคาเพียง 329,000 บาทนะครับนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง 329,000 บาทนะครับซื้อสดต่อรองกันได้นะคันนี้ซื้อสดต่อรองกันได้คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะเรื่องจัดไฟแนนซ์คุยกันหลังไมค์นะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้แต่ต้องดาวสูงนิดนึงนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ คันนี้ถามว่าซื้อไปบริการอะไรบ้างบริการไปหาน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะ แล้วก็ อะไรวะบริการโอนรถให้ฟรีนะถ้าซื้อไปบริการโอนรถให้ฟรีเลยนะรถพร้อมใช้งานสภาพสวยแบบนี้หายากนะเดี๋ยวพาไปทดสอบการขับขี่กันหน่อยแล้วก็ไปทดสอบเข้าโฟร์วีกันหน่อยนะครับว่ารถจะเป็นยังไงนะไปดูกันเลยครับผมครับเดี๋ยวผมพาทดสอบขับแต่ผมบอกแล้วว่าแอร์นะโคตรหนาวเลยนะครับแอร์เย็นจนแบบเป็นไอเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาทดสอบเข้าโฟร์วิวตอนนี้ผมอยู่ในเกียร์ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขับเคลื่อน2ล้อนำนะเดี๋ยวผมจะขับเคลื่อน4ล้อนำนะแต่ไม่ใช่ four low นะเป็น four high นะ เดี๋ยวเราทดสอบกันเลยนะครับเนี่ยไฟติดแล้วนะครับนะระบบใช้งานได้ปกตินะครับนะเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้ดู นี่โอเค เนี่ย ผมบอกเลยว่า ระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะแตกต่างกับ2ล้อยังไงรู้ไหม คือในความคิดส่วนตัวผมนะถ้าที่ผมขับคันนี้การขับขี่พวงมาลัยเนี่ยรถมันจะหนักขึ้นนะครับนะ feeling การขับขี่รถมันจะหนักขึ้นนะผมบอกเลย มันไม่สะบัดเหมือนตัวขับเคลื่อน2ล้อนะเพราะว่าตัวเครื่อง2ล้อเพลาหลังไง นี่ดู ช่วงล่างดีนะบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงล่างคันนี้ดีนะครับผมนะ 4 wheel ก็คือใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเสีย เดี๋ยวแต่ 4 low 4 low ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ เนี่ยถ้าไหนต้องการลุยนะครับต้องตอบโจทย์คันนี้นี่ ปล่อยพวงมาลัยก็ถือว่าปล่อยขับได้นะครับนะช่วงล่างก็ถือว่าดี นะครับลูกหมากยางก็ถือว่าสภาพโอเคใช้งานได้นะครับนะคันนี้ ใครหารถเครื่องยนต์ที่แบบ 2,500 ประหยัดน้ำมันตอบโจทย์นะและแถมได้4 wheel ไปใช้งานด้วยก็คันนี้ก็ครบจบนะครับ นะครับถ้าหากเต็นท์ผมจะมาดูรถคันนี้หรือว่าดูรถยนต์มือสองรุ่นอื่น นะครับร้านผมตั้งไว้ที่ ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับ ท่านเอาชื่อคำว่าร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไปค้นหาใน Google Map พิมพ์ไปเลยนะครับใน Google Map ว่าร้านเก่งรถบ้านนะครับท่านก็จะเจอ เก่งรถบ้านนะครับมาตามแผนที่ได้เลยนะครับนะร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งจังหวัดนครพนมเผื่อสงสัยว่าเป็นนครอื่นนะครับนะ เนี่ยโอเคนะ ผมชอบนะคันนี้นะผมตอนผมซื้อมาเนี่ยผมขับคันนี้มาแหละ ขับคันนี้เข้าโฟวินมาน่ะคือแบบ รถมันควบคุมสมรรถนะได้ดีกว่าตัวขับเคลื่อน2ล้อเยอะเลยครับพี่น้องมันช่วยได้เยอะนะเรื่องนี้นะบอกไปก่อน นะเห็นไหม มันจะแรง เนี่ยเวลาเช็คเนี่ยถ้าแบบว่าอันนี้ผมเคยเจอประสบการณ์ผมนะถ้าระบบ4 wheel เสียเนี่ย เวลาเราหมุนล้อไปซ้ายขวาอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะกึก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 นะครับมันจะกึกกึกกึกครับผมจำไม่ผิด เพราะว่าผมเคยเจออยู่นะครับ แต่คันนี้ไม่มีอิทไม่มีอาร์คนะครับนะ4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับถ้าเลี้ยวขวาสุดล่ะเดี๋ยวลองเลี้ยวให้ดูนะครับ นะเราจะเลี้ยวให้ดู นี่ เนี่ยเลี้ยวขวาสุดก็ไม่อิทไม่อาร์คนะครับผมบอกเลยถ้าต้องมาทดสอบเองนะครับ เดี๋ยวมันจะค่ำแล้วผมต้องรีบกลับบ้านนะครับ หากท่านใดสนใจรถยนต์มือสองรุ่นไหนก็กดติดตามเฟซบุ๊กเก่งรถบ้านไปด้วยนะครับนะไม่ซื้อไม่หาเราไม่ว่ากันนะครับผมนะยินดีให้บริการนะครับนะให้คำปรึกษากับรถยนต์มือสองก็ได้นะโทรมาที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอเลยนะครับ ก็เป็นยามเย็นนะครับนะ ยามเย็นริมโขงเมืองลมนะครับนะ ริมโขงบ้านตรงต้องเมืองลมนะวิวดีนะในนครพนมบ้านผมวิวดีนะครับนะอากาศดีนะครับ ข้าสนใจถ้าสนใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะครับนะหากสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับนะเพราะว่า4 wheel ตอนนี้ราคา4ประตูเนี่ยเหลืออยู่มีอยู่คันเดียวในร้านนะครับนะแต่จะมีเข้ามาอีกคันหนึ่งเป็น TFR 4 wheel แต่ กำลังทำเก็บงานกับ ซ่อม4 wheel อยู่นะครับนะรอรับชมรีวิวเต็มได้ในเร็วนี้ครับขอบคุณครับผมรับชมรับฟังจนจบครับผม